ของผู้ใด เอากระซ้างให้เรา
ผู้นี้คือน้องตุ้งหยุงนะคะ หยองหันมาหน่อย เต้า เต้า วันนี้ชวนกินอะไรอีก
กินหมูกระทะ
มีหมูกระทะอีกแล้ว กี่ชุดคะ
สามสิบชุดซื้อมาแบบซื้อมาเผื่อเลยนะ ซื้อมาเผื่อทุกคนเลย
จะเดินมาตามอีกไหม จะเดินมาตามอีกไหมถ้าเสร็จแล้ว
นี่ไงมาตามแล้ว
เฮ้ย เราจะไปกินหมูกระทุนะคะโอ้
กระทะ
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะกันนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้เดี๋ยวลิสไปตามหาว่า อยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะหมูกระทะ
เดินเดินเดินไปเต็นท์พี่อ่า เจมใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็จะมีเต็นท์พี่อัพอยู่เต็นท์สีขาว
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยแต่น้ำซุปแต่น้ำซุป ลืมใส่น้ำเปล่า มันเป็นแบบหัวน้ำซุปเลยอ่ะแล้วทีนี้พอกินเข้าไปเค็ม
ใส่ว่าแสบเอาคือว่าเค็มเดี๋ยวนี้เราจะไปเบิ่งว่ามันเค็มอีหลีบ่ไป เราเจอแล้ว เรามาดูว่า
เดี๋ยวนี่ยังนี่
เอายูเธอเปิดตำกันอยู่เนี่ย
แม่มาเถอะเกาะ
เอาขึ้นมาหลบมุมกินเดี๋ยวเนี่ย
มามามา
อาเซียมา
เออแน่
มากินน้ำกัน
อาเซียมาเลี้ยงเนื้อย่างเกาหลีสามสิบชุดนะคะ
เสียเต้านะคะ อร่อยไหม
กูด
ตาคือหยืดเนี่ย
ใส่คอนแทคเลนส์ตาเลยยืด
เอา
ไม่ใส่ก็จะเหลียวไม่ไม่เห็นหูฮะ
เจ้าภาพไปไหนแล้ว เจ้าภาพไปไหนแล้ว
จะว่าไปแต่งตัว
จะพาไปใส่บัวแต่ง
จะขึ้นฉากแรกไง
อ๋อจะออก
ไปแต่งตัว
ขึ้นฉากด้วย
ใช่ นี่พี่น้อง เบิ่งว่าสิเข้มบ่
เค็มอันนี้เค็ม
<laughs>
เค็มจริงๆเอา
เอาน้ำเปล่าไหม กินแบบ อุ้ย มาเด้อพี่น้องหมูกระทะ ที่ทุกคนถามว่าน้องหยองอัน ป้อนน่ะหมูกระทะชิ้นนั้นน่ะมันสุกไหม น้องยังยืนยันว่ามันสุกนะคะ แต่อาจจะเป็นช่วงที่นิ่มๆหน่อย
อะไรอะไร
<laughs>
เสียงดังเสียงดัง
สุกไหมตกลงสุกไหม
ไม่ถูก
สุกอยู่
ไม่สุก
บอกไม่สุกเหรอ
ใช่ไม่สุก
แสดงว่าหยองแกล้งหนู
ลิ้นเราเข้าแล้วลิ้นเรา หมูกระทะนั่น จังแมนเค็ม
มันจะเข้มจักหน่อยนะคะ ให้โอซากินเอา อ่ะสมน้ำสมน้ำ กะหวังว่ามันสิบ่เข้มแล้ว
มาเร็ว
มาเป๊ะ
มาเลยครับ
แสงแป้งมากินข้าว นี่คือหมูกระทะของต้าวหยองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง acting มา
อร่อยไงอร่อยแบบอาการออกไง
ก็สูงไหม
ฮะ ปลาสุกเด็ด วุ้นเส้นร้านไหนก็ปลาสุกไง
ว่าได้จะตบบอก ขอบคุณต้าวหยองด้วยนะคะสำหรับหมูกระทะนะคะสามสิบชุดวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวเออไปกินหมูกระทะก่อนนะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ